ท่านนายกตอนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะพุ่งเป้าไปที่พี่จุรินทร์เป็นพิเศษเลยนะคะมันเป็นผลจากการที่อภิปรายในที่ประชุมนะคะส่วนตัวมองประเด็นนี้ยังไง
เรื่องการอภิปรายเนี่ยผมปฏิบัติตามข้อบังคับ เคร่งครัดทุกประการ แล้วก็มันก็มีความชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้ว ประธาน สภาเองก็บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดข้อบังคับ เพราะนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามกติกาของสภา แล้วผมก็ถือว่า ผมก็ทำหน้าที่ของผม ครบถ้วนแล้วในฐานะที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาล แล้วก็ การพูดถึงงบเป็ดง่อยเนี่ยเพราะว่าต้องการสะท้อนให้เห็นว่าเนื่องจากงบประมาณปีนี้ มันล่าช้ามาก เหลือเวลาใช้เงินแค่ 5 เดือนคือ 40% ของระยะเวลาทั้งหมด บวกกับประสิทธิภาพการใช้เงินของเราโดยปกติอยู่แล้วว่างบลงทุนที่มีผลสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพเบิกจ่ายได้ประมาณ70% โดยเฉลี่ย 4-5 ปีที่ผ่านมาตัวเลขมันบอก เพราะนั้นประสิทธิภาพ 70% บวกกับเวลาเหลือแค่ 40% ทำให้งบ 67 เนี่ยมันจะกลายเป็นงบเป็ดง่อย ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้ ก็ไม่ได้ไปตำหนิใครแต่สะท้อนตามเนื้อผ้าข้อเท็จจริง อย่างน้อยให้ประชาชนได้รับทราบครับว่า สถานการณ์งบปี 67 มันจะเป็นอย่างไร และไม่ได้พาดพิงกระทรวงพาณิชย์เลยแม้แต่คำเดียว ผมว่าท่านนายก ท่านไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่นะครับสำหรับประเด็นนี้ ที่จะให้ผมกับรัฐมนตรีพาณิชย์คนใหม่ไปทะเลาะกันโดยไม่จำเป็น และผมก็หลีกเลี่ยงอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่มีอะไรไปวิจารณ์รัฐมนตรีท่านใหม่ของกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงพาณิชย์ในขณะนี้นะครับ ส่วนเรื่องผลงานเนี่ยผมเรียนเลยครับว่า 4 ปีที่ผมทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยผลงาน ไม่น้อยหน้ากว่าใครแล้วครับ โดยเฉพาะที่ท่านนายกพูดเรื่อง FTA ผมคิดว่ามันปรากฏเด่นชัด ตั้งแต่เป็นประธานการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซบที่พยายามกันมาเป็น 10 ปีมาสำเร็จตอนผมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ตอนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คราวที่แล้ว เพราะว่าผมนั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน ที่ประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซบ15 ประเทศ หลายครั้งจนกระทั่งสุดท้ายสำเร็จทำให้มีผลบังคับใช้ได้ วันนี้อาเซบเนี่ยกลายเป็น FTA ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนั้นผมไปสหภาพยุโรปด้วยตัวเอง ไปเจรจากับรัฐมนตรีพาณิชย์หรือรัฐมนตรีเศรษฐกิจของสหภาพยุโรป 27 ประเทศ แล้วก็ได้ประกาศนับหนึ่งเป็นทางการว่าเราจะเริ่ม เปิดการเจรจาทำรายละเอียดเรื่อง FTA ขณะนี้ก็มีความคืบหน้า นะครับ นอกจากนั้นไทยเอฟตาซึ่งมี 4 ประเทศลิกเทนสไตน์สวิสนอร์เวย์ไอซ์แลนด์ผมไปถึงไอซ์แลนด์ไปลงนามกับรัฐมนตรี 4 คนของ 4 ประเทศ UAE ตอนปลายรัฐบาลซึ่งถือว่าเป็นด่านสำคัญหน้าด่านสำคัญที่จะทำให้การค้ากระจายไปตะวันออกกลางผมก็ไปเจรจาด้วยตัวเองครับไปแล้วก็เกือบจะอยู่ได้แค่วันสองวันแล้วรีบกลับนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีศรีลังกาก็ทำต่อเนื่องกันมาแล้วก็กำลัง จะจบแล้วครับ จะมาจบในรัฐบาลนี้ นอกจากนั้นที่สำคัญคือมินิ FTA ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมทางการค้าใหม่ที่ผมต้องการลงลึกไปทำสัญญาพิเศษในระดับมณฑลหรือเมือง ไม่ว่าจะเป็นมินิ FTA กับมณฑลไหหนานของจีนกานสู้ของจีน แล้วก็เมืองเซินเจิ้นของจีนนะครับหรือของเกาหลีก็ยังมีคยองกีแล้วก็มีเมืองปูซาน ญี่ปุ่นมีโคฟุนะครับแล้วก็รัฐเตลังกานาของอินเดียแล้วยังมีเตรียมไว้อีกหลายฉบับอันนี้คือสิ่งที่ปรากฏเด่นชัดแต่ว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้ต้องการพูดไปเปรียบเทียบกับรัฐมนตรีท่านใหม่ เพราะรัฐมนตรีท่านใหม่ท่านก็เพิ่งมาได้ 3-4 เดือนก็ต้องให้เวลาท่านและผมไม่ประสงค์จะไปมีปัญหาอะไรกับท่านไปอะไรแต่ว่าท่านนายกเอามาชนกันเนี่ย มันเสียผู้ใหญ่เปล่าๆแต่ที่ผมพูดเรื่องถุงเท้าเนี่ย ตะกี้ผู้สื่อข่าวก็จะถามแต่ว่า ก็ขอเรียนว่าถุงเท้าสีอะไรก็ทำงานได้ แต่ประเด็นก็คือทำงานอะไร ถ้าเป็นรสนิยมส่วนตัว ถ้าทำงานส่วนตัว ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าปฏิบัติราชการแผ่นดิน โดยเฉพาะการ ไปเจรจาความกับผู้นำต่างประเทศอันนี้ท่านนายกก็ต้องตระหนักด้วย ว่ามันแบกหน้าคนไทยทั้งประเทศติดตัวไปด้วยนะครับเพราะนั้นคนไทยก็มีสิทธิ์ ที่จะมีความรู้สึกคนไทยก็มีสิทธิ์ที่จะ มีความเห็นได้ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ผมไม่เคยวิจารณ์ท่านนายกเรื่องนี้โดยตรงแค่เปรียบเทียบซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นแต่เมื่อท่านนายกพูด แล้วก็เอามือชี้ไปที่ถุงเท้าเนี่ยผมก็ขอพูดสักครั้งหนึ่ง เผื่อบางทีท่านอาจจะได้ตระหนักนะครับขออภัยด้วยถ้าท่านไม่ถูกใจแต่ว่าต้องพูดแล้วล่ะครับเพราะว่าผมก็ฟังเสียงมาพอสมควร ว่าคนไทยก็รู้สึกเรื่องนี้ ไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่ก็อยู่ที่ท่านครับ ผมไม่ไปก้าวล่วงถึงขนาดต้องบอกท่านต้องแต่งตัวยังไงอันนั้นก็เป็นเรื่องรสนิยมส่วนตัวของท่านครับ
อย่างที่ท่านจุรินทร์ได้พูดว่าเงินกู้ถุงเท้าสีชมพู จนเมื่อวานนี้ท่านนายกก็ใส่สีชมพูมาให้ดูเลย ถือเป็นการล้อเลียนหรือว่าประชดประชันคำพูดของท่านนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไรหรอกครับผมก็ให้เกียรติท่านครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรตินะครับเพียงแต่ว่า ท่านก็ต้องให้เกียรติผมด้วย เพราะว่าผมก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลนะครับเราก็ต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันเราก็ทำหน้าที่ของเราผมไม่มีอะไรส่วนตัวครับ มีแต่เรื่องการทำหน้าที่เราเป็นรัฐบาลเราก็สนับสนุนรัฐบาลเราเป็นฝ่ายค้านเราก็ต้องตรวจสอบถ้าเราไม่ตรวจสอบแล้วประชาชนจะพึ่งใครได้ เราก็ต้องทำหน้าที่ของเรานะครับอันนี้หลักของผม ขอบคุณมากนะครับ